ที่หุ้นมีประเด็น วันนี้มันจะหลังจากที่เขาประชุมกันแล้ว เราไม่ได้ข้อสรุปแต่ว่าวันนี้จะมีการประชุมระหว่างโรงพยาบาลสมาคมโรงพยาบาล แล้วก็สำนักงานประกันสังคม หยิบเอาตัวหนึ่งมาคุยชวนพี่ปุ๋ยคุยก็คือ CHG จริงๆมีโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับประกันสังคมหลายโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าเอาเอาเป็นว่าวันนี้พี่ปุ๋ยคิดว่าจะได้ข้อสรุปไหม เรื่องการันตีค่าใช้จ่ายโรคยากพันเออหมื่นสองจะได้ข้อสรุปไหม
คุยกันมานานมากแล้วค่ะแล้วเลื่อนมาคิดว่าวันนี้นะคือถ้าไม่วันนี้ต้องภายในภายในเดือนนี้ภายในปีนี้นะคะก็เลยคิดว่าวันนี้แหละก่อนที่ทุกคนจะหยุดจะพักร้อนกันนะก็หวังว่าวันนี้น่าจะได้ข้อสรุปแล้วนะคะสำหรับตัว CHG ที่น้องจอยบอกซึ่งมีโรงพยาบาลอื่นอย่างที่จอยบอกไปว่ามีนอกเหนือจากประกันสังคมหลายโรงพยาบาลตัว CHG เป็นคนหนึ่งที่เทรดอยู่ที่ พี อี ต่ำถ้าเทียบกับในกลุ่มนะคะคือในกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยเอ่อจะต้องสักประมาณ ยี่สิบแปด จนถึง สามสิบ